เที่ยงตรงโปร่งใส
นักโทษชิวเซียงประมาทเลินเล่อทำให้หอหกศิลพังทำให้มีคนบาดเจ็บข้าขอตัดสินให้เจ้า
ช้าก่อน
ช้าอีกแล้ว
ใช่
เดินอย่างนี้ ใคร
หน้ามาเชียว
ใต้เท้า
รอดู
ข้าพาพยานมายืนยันว่าชิวเซียงเป็นผู้บริสุทธิ์
ในศาลศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สนามเด็กเล่นคนที่เจ้าพามาปิดบังไม่น่าจะเป็นพยานได้ยังไงเจ้าหน้าที่
ใช่หายใจออกหรือเปล่านะ
ถอดหมวกเขาออก
ช้าก่อน
ช้าก่อนอีกแล้ว
ใต้เท้า พยานปิดบังใบหน้าเพราะไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเขาเป็นใครกลัวถูกคนเล่นงานในภายหลัง
ชี้มาที่เราเฮ้ย
ขอใต้เท้าโปรดเมตตา อนุญาตให้พยานปิดบังตัวตนด้วยเถอะ
ได้ ข้าอนุญาต งั้นเรียกเจ้าว่า พยานลึกลับ
โอ้แต่เท้าก็เชื่อคนง่ายเหลือเกิน
พยานลึกลับ พูดตามความจริงข้าพิจารณาเอง
แต่เท้านี่ก็แหม
แต่เท้าความจริงที่หอหกศิลพังลงมาง่ายๆ ไม่เกี่ยวกับแม่นางคนนี้เลยคนร้ายตัวจริงคือคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเท่าแก่การอีเตียน
โกหก
เอาแล้วไง
แต่เท้าเขาพูดจาปลักปลำข้า
พยานลึกลับเจ้าต้องรู้ว่าทั้งหมดที่เจ้าพูดต้องมีหลักฐานยืนยันไม่ฉะนั้นข้าจะตัดสินโทษเจ้า
ใต้เท้าทั้งหมดที่ข้าพูดล้วนเป็นความจริง
เฮ้ยโกรธจนหนวดกระดิกแล้ว
เท่าแก่การคือผู้รับเหมาสร้างหอหกศิลเพื่อผลกำไรก้อนใหญ่จึงลดคุณภาพวัสดุ ใช้ไม้ขึ้นราเป็นวัสดุ แม้แต่เสาจำนวนก็ไม่ครบพวกท่านว่าจะไม่เหมือนกากเต้าหู้ได้ยังไงแค่เหยียบก็พัง
อ๋อแบบนี้นี่เองเหรอโอ้โห
แบบนี้นี่ ว่ายังไง
เงียบเงียบ
แต่เท้าเขาไม่มีหลักฐานเอาแต่กุเรื่องขึ้นมาแต่เท้าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับข้านะ
เฮ้ย พยานลึกลับจะมีหลักฐานอะไรว่าจะแก่การลดคุณภาพวัสดุเพื่อหวังผลกำไร
เรียนใต้เท้าข้าเป็นคนงานในการก่อสร้างหอหกศิล เท่าแก่การท่านจำได้ไหมปีก่อนตอนเที่ยงของวันที่3เดือน3การก่อสร้างหอหกศิลเพิ่งจะเริ่มขึ้น ข้าได้ยินที่ท่านพูดกับหัวหน้าคนงานมู่เย่าเต๋อว่าสาวพวกนั้นลดจำนวนได้ก็ลดไปซะท่านยังพูดว่าจะให้ดีก็แบ่งครึ่งประหยัดวัสดุและพูดว่าห้ามใช้ไม้เนื้อแข็งราคาแพงให้ใช้ไม้เนื้ออ่อนราคาถูกไม่พังลงมาก็พอ ท่านได้พูดแบบนี้หรือเปล่า
ทำเรื่องแบบนี้ไร้จรรยาบรรณ
ยังมีอีกปีที่แล้ววันที่8เดือน4หอหกศิลสร้างได้ครึ่งทาง ท่านบ่นหัวหน้าคนงานมู่เย่าเต๋อว่ามีค่าแรงสูงเลยสั่งให้ลดคนงานจากเดิม78 คนลดเหลือ26คนแถม20คนในนั้นไม่ใช่ช่าง
เอายังไงดีเนี่ย จะเดือดร้อนซะแล้ว
จุดอับหลายจุดในหอหกศิลต่อเดือยไม่สนิทด้วยซ้ำแล้วจะปลอดภัยได้ยังไงไม่พังสิแปลกทุกท่านว่าใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่
ไม่พัง
ไม่พังก็
請大家而家聽清楚，呢個古仔或者已經聽過，但係我就會用 rap 介紹一位高人嚟自明朝，因為佢。